สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่บริเวณชั้น 4 ของ พระมหาเจดีย์ชัยมงคลนะครับ ลมเย็นมากนะครับทุกคนโอ้โห ตอนนี้นะครับท่านก็เป็นไฟกับเรานะให้ ไม่มีนะครับ ตรงข้างหน้าผมจะเป็นเจดีย์ประจำวัน นะครับ ตอนนี้ มีกันอยู่3คนนะครับขึ้นมา ลมเย็นมาก ลองสังเกตดูว่าตรงนู้นจะมีแดดออก ครับ เมื่อกี้ด้านล่างที่เราขึ้นมา ให้ดูบริเวณโดยรอบนะครับ นี่นะครับ สวยงามครับทุกคน นะครับ เป็นบริเวณโดยรอบระหว่างจังหวัดร้อยเอ็ดกับมุกดาหารนะครับ ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับเผื่อ ได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ไหนก็ จะลงมาให้ดูนะครับทุกคน นี่นะครับ มองไปด้านล่าง สวยงามนะครับ สวยจริงๆครับ นะครับเพราะว่าช่วงนี้อาจจะมีฝนมีอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะนะครับ ให้ดูวิวรอบๆนะครับโดยรอบ ตรงนี้ก็จะเป็นเทือกเขา ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าวัดนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ นี่ก็จะเป็นทิวเขานะครับ โซนฝั่งนี้จะเป็นโซนของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นจังหวัดมุกดาหารครับผม วันที่ 7 ที่ 8 นี้จะมีงานกฐินนะครับทุกคน ก็ทางวัดก็มีการจัดงานนะครับ ก็สามารถมาร่วมบุญได้นะครับวันนี้ สวยมากนะครับ ด้านนี้นะครับ ให้ทุกคนได้ดู มีพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ สวยงามนะครับผม สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ